การมีส่วนร่วมของบุคลากร บุคลากรนั้นถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงสุดขององค์กร อีกทั้งบุคลากรยังเป็นตัวขับเคลื่อนองค์ความรู้ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการสร้างวัฒนธรรมในองค์กร โดยการให้พนักงานมีส่วนร่วม ไม่เพียงแค่การรับฟัง แต่ยังรวมถึงการปลูกฝัง หรือการสร้างค่านิยมให้พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ที่จริงแล้วพนักงานเป็นทั้งคนที่สร้างแบรนด์ และสามารถทำลายแบรนด์ได้ในเวลาเดียวกัน หากพนักงานของคุณมีอิทธิพลต่อแบรนด์ขององค์กรมากขนาดนั้น การดูแลพนักงานจึงเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของผู้บริหารไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการดูแลลูกค้าแต่ประการใดเลยค่ะ
นอกจากนี้การให้ความคล่องตัวแก่บุคลากรทุกระดับในการทำงาน และการสร้างสรรค์นวัตกรรมเกี่ยวกับงานบริการเช่น การสร้างประสบการณ์ที่ดี การบูรณาการงานบริการ การส่งมอบคุณค่าในการให้บริการ การพัฒนาคุณค่าในการบริการ ตลอดจนเทคโนโลยีและการออกแบบระบบในการบริการที่ดี สุดท้ายผู้ประกอบการสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพนักงานได้ในระยะยาว ซึ่งการมีพนักงานที่มีความสามารถเข้าใจวัฒนธรรมองค์กร อีกทั้งมีความผูกพันกับองค์กร สามารถสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน การบริหารงาน การลดค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงการคัดเลือกพนักงาน การอบรม และการพัฒนาบุคลากรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตลอดจนการให้อิสระและอำนาจการตัดสินใจในการบริหารงาน ในระดับที่เหมาะสม มีการยกย่องสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงการสร้างบรรยากาศในที่ทำงานให้เปรียบเสมือนบ้านที่อบอุ่นค่ะ
เช่น Google มีการออกแบบอาคารสถานที่อย่างทันสมัย ดูสดใส มีห้องนั่งเล่น มีกาแฟ ผลไม้ อาหารว่างไว้บริการ มีห้องรับประทานอาหารแบบให้ทุกคนมีโอกาสได้มาเจอกันและแลกเปลี่ยนทัศนคติต่อกัน เพื่อผลงานและความคิดสร้างสรรค์อันหลากหลาย มุมมองใหม่ๆ ล้วนมาจากจินตนาการและแรงบันดาลใจจากพนักงาน หรือแม้กระทั่งผู้นำบริษัทมือถือแบรนด์ดัง พร้อมที่จะไล่พนักงานทุกคนที่ขาดวิสัยทัศน์ และแรงบันดาลใจในการทำงาน รวมถึงผู้นำบริษัทภาพยนตร์แอนิเมชันจะไม่เก็บผู้บริหารที่ไม่มีความสามารถในการทำงานโปรเจกต์ทันตามกำหนดค่ะ